สวัสดีครับ ผมจิรพัฒน์พรหมนอก อดีตนักขับรถแรลลี่ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
นักแข่งที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาอีกหนึ่งคนครับ จิรพัฒน์พรหมนอกจากทีมเบียร์สิงห์หมายเลขเก้า ความรุนแรงยังเหมือนเดิมครับสนามนี้และทำท่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จิรพัฒน์พรหมนอกกับอัครเดชเย็นอาคาร
ผมมีแรงบันดาลใจที่มาเป็นนักแข่ง ที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากไปชอบเออนักแข่งฟินแลนด์ เขาชื่ออารีวาทแนนนะครับว่ามีวิดีโอมาขายที่บ้านเราเป็นขับ in-car ในรถนะครับเขาขับสนุกมากเร็วมาก
Fifty, easy left. Fifty grid, one hundred. Oh, dear God.
ก็เลยอยากอยากจะเก่งอย่างเขาแล้วก็เริ่มแข่ง แล้วก็ไปร่ำเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส อังกฤษ แล้วก็ฟินแลนด์มาในปี เก้าสี่ เก้าห้า ครับผม แล้วก็กลับมาขับได้แชมป์ประเทศไทย รุ่นต่างๆ ตั้งแต่ปี เก้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสาม ครับ แล้วก็หยุดไป เพราะว่ารถแรลลี่ Group A ถูกยกเลิกของโลกถูกยกเลิกครับ
ดึงรถสไลด์เข้ามาครับ รถหมายเลขสี่ของจิรพัฒน์พรหมนอกกับพันลบมีนิน ทำเวลาเร็วที่สุดครับชุดทดสอบพิเศษนี้ รถยนต์กรุ๊ป เอ็น เอฟ ไอ เอ นะครับ รถหมายเลขสามของจิรพัฒน์พรหมนอกกับพันลบมีนินสองนักแข่งจากทีม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Rally Racing Team ยืนแป้นอันดับที่หนึ่งครับ
การขับรถแรลลี่เนี่ยมันแตกต่างจากรถแข่งประเภทอื่นตรงที่ว่าแรลลี่เนี่ยเราแข่งอยู่ตามสองสภาวะถนนนะครับก็คือ ลูกรังและลาดยาง ลูกรังนี้จะไม่มีการเกาะเลยส่วนลาดยางก็จะเป็นการการเกาะและโค้งก็จะไม่ไม่ใหญ่เราจะขับแบบ racing แบบ track ไม่ได้นะครับมันจะหลุดเราจะต้องมีการใช้เทคนิคต่างๆในการบังคับรถ สะบัดรถหรือตั้งท่ารถอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อเพื่อจะได้เข้าง่ายในทางที่ลื่นเพราะเขาไม่มีอะไรเกาะเราต้องเป็น control ตัวเราให้เกาะอยู่บนถนนเองโดยการเหมือนเต้นรำครับเต้นรำให้อยู่บนน้ำแข็งให้ได้ ส่วนพอไปลาดยางปุ๊บเราก็ต้องมีเทคนิคที่ว่าเราต้องขับพอประมาณนะครับส่วนเร็วก็ต้องเร็วสุดห้ามเต้นรำ นะครับมันมันมีเป็นเป็นสิ่งที่นักขับต้อง balance ตัวเองและต้องใช้ความสามารถของตัวเองให้ได้ทุกทิศทางแล้วก็ต้องฟังมีสมาธิต้องฟังคำสั่งให้ดีการที่เราไปทำคำสั่งมาก่อนว่าเท่าไหร่เท่าไหร่จะต้องเลี้ยวโค้งอะไรใช้เกียร์อะไรสูงขนาดไหนและต่อกับโค้งอะไร และบางครั้งเราไม่เห็นภูเขาบางต้นไม้บางเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำมาแล้วว่าสองร้อยเมตรคือสองร้อยเมตรจริงๆหรือร้อยเมตรหลังเนินที่ไม่เห็นเนี่ยเป็นเหวเราต้องเลี้ยวเราก็ต้องเชื่อจริงๆก่อนจะถึงเรามาสุดเกียร์หกเนี่ยเราก็ต้องเชนเชนเชนลงลงรอเพื่อจะเลี้ยวเข้าโค้งแคบๆนั้นให้ได้ ไม่ใช่ว่ารอเห็นก่อน นะฮะมันมันก็เป็นการใช้ประสาทสัมผัสมันเป็นกีฬาใช้ประสาทสัมผัสสูงครับผม
ยังไงบ้างดึงซ้ายเข้าไปวับว้าชับโอ้ยลงไปทับกันหรือเปล่า
Navigator เนี่ยสงสงสัยมานานแล้วว่า เขาไปทำแผนที่มาก่อนด้วยตัวเองหรือเปล่าหรือว่ายังไง
คือการขับแรลลี่ sprint นี่คือแรลลี่ที่เปิดให้ดูทางก่อนอาจจะวันสองวันสามวันนะครับดูทางการแข่งขันเนี่ยพอไปดูทางเนี่ยเราต้องไปกันทั้งคู่พอเราเข้าไปเริ่มเริ่มสตาร์ทปุ๊บ stage ที่หนึ่งเราก็ต้องบอกเลยอย่างเช่นอ๋อทรายเขานำทางไปให้ถึงห้าร้อยเมตรเลี้ยวใช่ไหมเราก็ต้องก่อนนั้นนั้นเราก็ต้องมีการดูทางว่าร้อยซ้ายสี่ สี่นาฬิกาอีกสองร้อยขวาสามนาฬิกาอีกสองร้อยขวาห้าเต็มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆจนจบ stage แล้วเราก็มาลองวิ่งทบทวนดูว่าถูกหรือเปล่าสักสองสามรอบพอถูกปุ๊บเราก็เริ่มดูแล้วว่ารถเข้าได้เปล่าเข้าไม่ได้เราก็ทดลงพอถึงเวลาเราก็ขับกันเต็มที่ใช้เวลาให้น้อยที่สุด มันก็มีอีกประเภทหนึ่งนะฮะ เป็น cross country ซึ่งเป็นคล้ายๆ off road หรือว่าดักก้าครับเขาเขาดูทางก่อนไม่ไหวเพราะมันยาวมาก เขาจะใช้ทรายรวมกันโดยผู้จัดไปทำให้วิ่งกัน สองร้อย โลอะไรเงี้ยไป สิบ โลเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยเจอมั้งอันนั้นอันนั้นจะเป็น cross country
Bringing it all together on his first edition in South America.
คือถามว่าเอาเวลาต่อวิไหมเวลาต่อวิด้วย ต้องเร็วที่สุดด้วยครับ แต่ว่าก็จะไม่ไม่เร็วและรุนแรงเท่าพวกนี้พวกนี้ละเอียดทุกทุกร้อยเมตรเลย เหมือนการต่อยมวย คุณต้องหลบให้ได้ทุกหมัด คุณต้องต่อยเขาให้ได้แล้วก็หลบให้ได้ทุกหมัดและห้ามน็อกนะครับ เพราะว่าแรลลี่เนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกสนามทุก stage แล้วก็แต่แต่ละปีเนี่ยก็เปลี่ยนสถานที่ไป โค้งก็เปลี่ยนไป อะไรก็เปลี่ยนไป จะไม่มีการใช้สนามเดิมทั้งปี สอง ปี สาม ปี ไม่มี track กว้างให้คุณ บางทีฝนก็ตก ฝนก็ตกคุณก็วิ่งเต็มที่ไม่ได้นะฮะ มันเป็นโคลน คุณก็ต้องเอาตัวรอดออกมาให้ได้ ให้ได้ที่หนึ่ง ช้าก็ไม่ได้
เคล็ดลับของการเลือก Navigator คืออะไร
คือเอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีเวลานะ สมมุติเราไม่รีบนะ เราจะปั้นเพื่อนเราก็เนเป็นแล้วก็ค่อยๆทบทวนค่อยๆไปทำทางกันบ่อยๆนำทางบ่อยๆจนเขานำทางได้เร็วล่วงหน้า แล้วเก่งไม่ช้าเกินรถอะไรเงี้ยเราก็เอาเขาก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มีเวลานะ ให้ไปเอาเนที่เขาเขาก็เริ่มมาจากตรงนั้นแหละ แต่ว่าเขาเป็นอาชีพแล้วเขาทำมาเป็นสิบปีแล้ว เราจำเป็นต้องจ้างเขาเพราะว่าเราไม่มีเวลารอที่จะรอปั้นขึ้นมา คือผมผมพูดตรงนะครับ ถ้าถ้าถ้าจะแข่งสนุกเฉยๆเนี่ยคือเหมือนไปเที่ยวก็ก็เอาเอาเพื่อนได้ผิดพลาดก็อย่าชกกัน
ผิดพลาดก็อย่าชกกัน
แต่บางทีมันก็มีเจ็บนะ ตกเขาตกน้ำตกอะไรแล้วก็
Wanted to confirm his rally raid conversion with an overall victory.
มันก็ทะเลาะกันอยู่ดีอ่ะคือเอาเอาคนที่มีความรับผิดชอบแล้วแล้วแล้วเคยเล่นดีกว่า ผมว่าคุณจะได้ไม่ไม่เสียตังค์เสียอะไรหลายรอบไม่เจ็บตัวแล้วก็แล้วก็มันเป็นการเป็นงานมากกว่าเป็นเล่นเวลาตกเขาตกน้ำไปอย่างเงี้ยรถเหลือแค่ลูกเต๋าคันละสองล้านหรืออะไรเงี้ย
แล้วถ้าเอาเมียเป็นเนล่ะฮะ
มีครับมีคนเมียเป็นเน <laughs> เขาเก่งเขาเป็นนักแข่งทั้งคู่เขาก็เขาก็เล่นแชมป์ทั้งคู่นะก็มีครับแต่ว่าเขาเขาก็ต้องใช้เวลากว่าจะขึ้นมาได้เขาก็เล่นมาก่อนเป็นสิบปีนะฮะ
อ่าดีดี
กีฬาแรลลี่ไม่ได้จำกัดเฉพาะเพศชายนะครับแชมป์โลกก็มีนะครับเป็นผู้หญิงมิเชลมูตองเป็นแชมป์โลกขับออดี้ Group B ด้วยนะฮะ
And it's not without reason, because Mouton was incredible.
ฟอโต้ตัว ห้าร้อย ม้าเป็นแชมป์โลกครับ ผู้หญิงนี่เวลาเขาตั้งใจนี่น่ากลัวนะครับ สมาธิเขาดี พรสวรรค์คือสิ่งที่เอ่อ มันมันมันเหมือนดวงอะนะมันมันก็ดีติดตัวเรามาแต่ว่าบางทีมันก็ ถ้าเราไม่มีพรแสวงเนี่ยไม่มีความขยันไม่มี อี คิว หรือไม่มีการดิ้นรนที่จะหาความรู้ใหม่ๆหรือไม่ยอมรับความรู้ของคนอื่นเนี่ยเราก็จะอยู่ข้างหลังตลอดไม่ได้ก้าวขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยชนะใครก็ไม่ได้พรสวรรค์ก็ดีครับแต่ขอให้พรแสวงสูงที่สุด ถ้าจะเล่นกีฬาอะไรนะครับ
แล้วในเมืองไทยนี่ถ้าจะเรียนแรลลี่นี่เรียนได้ที่ไหนบ้าง
ก็เขาก็มีนักแข่งสอนอยู่หลายคนนะครับผมก็ผมก็สอนไป สี่ห้าคนก็เป็นแชมป์อยู่สองสามคน บางคนแล้วก็เขาก็ไปเปิดเปิดสอนชมรมกันอยู่ก็ก็มีส่วนตัวผมผมก็ทำงานแต่ว่าถ้าจะให้ผมสอนส่วนตัวแบบว่าสอนปุ๊บ แข่งชิงหัวเลยผมก็สอนให้ได้ เพราะว่าผมก็รู้ปัญหาแต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเรียนหรอกครับเพราะว่าคนส่วนมากก็ ไม่ได้คิดว่าจะอยากเป็นแชมป์อยากจะมาเล่นเฉยๆ การที่จะเป็นนักแข่งแรลลี่ได้ต้องจ่ายเงินกับอะไรบ้างคือทุกคนทั่วโลกเลยนะสิ่งแรกที่เขาต้องมีเนี่ยไม่ว่าเขาจะเริ่มต้นจากฐานะบ้าน ร่ำรวยหรือบ้านยากจนเลยเนี่ยสิ่งแรกที่เขาเอามาเล่นเอาเอาจากคนจนนี่นะคือที่เขาเป็นแชมป์โลกเนี่ยเขาเริ่มปุ๊บเขาก็มีรถถูกๆนะฮะอย่างคนฝรั่งอย่าง Mazda คันคันละไม่กี่หมื่นนะเมืองนอกมันถูกนะใส่โช้คใส่อะไรไปแล้วก็ไปขับในรุ่นธรรมดาของตัวเองอ่ะและขับจนมันชนะจนมันชนะชนะแล้วก็เริ่มมีเพื่อนสนับสนุนสปอนเซอร์ขึ้นมาอีกนิดสุดท้ายทีมใหญ่มามองเอ้ยรุ่นเล็กเนี่ยเราเอาคนนี้ขับลองดูดีกว่าให้โอกาสเขาสักสามสนามปรากฏมันเข้าในสามสนามมันเข้าหนึ่งมันก็ได้ขับต่อทั้งปีพอขับต่อทั้งปีเขามองเขามองไปว่าเอ้ยนี่ความสามารถมันไม่ใช่จะขับสองล้อนะลองเอาสี่ล้อ Group N ให้มันขับดิสักสามสนามขับปุ๊บภายในสามสนามมันชนะที่หนึ่ง Group N ครั้งหนึ่งอันนี้เขาก็ดูไปเรื่อยแล้วปีนั้น ขับ Group A ดิให้ขับสี่สนาม ดูดิติดหนึ่งในในสามได้หรือเปล่า ถ้าติดได้ก็จ้างทั้งปี ฮะคืออย่างน้อยที่ต้องมีก็คือรถที่เป็นของตัวเองนะครับถ้าเมืองนอกมันก็ไม่แพงแล้วก็ช่วงล่างอะไรส่วนการไปแข่งก็เหมือนกับพรแสวงนะคือ หายางยางเก่าก็เอาเอาเอาถูกๆคือก็เหมือนคนดิ้นรนเล่นกีฬาอะไรนะเออค่าสมัครก็ช่วยกันได้เพื่อนช่วยกันพี่ติดก่อนขับขับไปขับไปก่อนพอพอมันคือเรามีพรสวรรค์พรแสวงดูแล้วเออขับดีไปขอเรียนคนนู้นนี้พี่ก็เริ่มเห็นแล้วนะพี่ๆขายยางขายโช้คก็เริ่มเห็นแล้วเอ้ย มาลองขับรถพี่ดิอะไรมันก็มีโอกาสครับทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับเขายังมีโอกาสอยู่ โช้คแรลลี่ต่างกับโช้ค รถ racing ไหมต่างต่างเยอะครับเพราะว่ารถทั้งคันเนี่ยน้ำน้ำหนัก หนึ่งพัน นิดๆเนี่ยเวลาโดดเนี่ยมันลอยทั้งคันบางทีมันลอยครึ่งคันเวลาลงปุ๊บมันจะแตกทันทีไม่ได้หรือมันจะทะลุก็ไม่ได้มันต้องซับปุ๊บแล้วดูดปุ๊บอยู่เลยไม่ใช่เด้งอีกสามครั้งแล้วค่อยไปอาจจะคว่ำได้
two thousand ten, Ukrainian privateer Alexander Saluk, one almighty jump and one lost front wheel.
It could have been worse.
โช้คพวกนี้มันมีวาล์วหลายชั้นข้างใน นะฮะมันจะคอยชั้นแรกก็คอยคอยซับอย่างแรงปั้งไม่ให้ไม่ให้ลงลงติดเลยชั้นที่สองก็นุ่มนวลแล้วก็ดูดไม่ให้เด้งคว่ำ คือแต่ละอย่างแล้วก็มีการเพิ่มน้ำมันไปถังซับด้วยให้น้ำมันไม่ร้อนจัดน้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นโช้คพวกนี้ราคาก็จะสูงอย่างเมืองไทยเราก็มีคนทำขายกันเพื่อนๆก็ ชุดละแปดเก้าหมื่นแสนหนึ่ง ก็มีแต่แต่ว่ามันมันเป็นโช้คที่คุณจำเป็นต้องใช้เพราะว่าในทางแรลลี่คุณต้องบินคุณต้องลุยหลุมมันไม่เป็นอย่างนี้แล้วคุณจะต้องแบบรถคุณจะต้องไม่พังอยู่ได้จนจบถ้าพังคุณก็แพ้เลย เพราะฉะนั้นต้องยอมซื้อพวกนี้ก็ทำมาเพื่อแข่งขันรถ racing ผมเห็นว่า โช้คเขาขายกันนะ racing แพงมาก แต่ประสิทธิภาพที่เขาใช้มันไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ได้แพงตามราคาเลยเขาไม่ได้เอามากระแทกเอามาฟาดเขาเหมือนโอเคมันแข็งแล้วใช่ไหมไม่ให้ยุบสปริงแข็งผมว่าไม่กี่หมื่นก็ขายกันหลายแสนบางทีแพงกว่าพวกนี้ผมว่ามันเป็นการอัพชื่อเสียงตาม production ตามค่าโฆษณาแต่ไอ้พวกนี้คุณต้องเอาไปฟาดคุณต้องเอาไปเหาะ
คุณต้องเอาไปหา
ไปเหาะ อันนี้คือประสิทธิภาพที่คุณคุณ ผมว่าคุณยอมรับได้ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อสมมติคุณซื้อ Group A โช้ค Group A สองแสนมาก็แบบคุณมีโอกาสชนะเลยคนอื่นคุณลุยแบบคุณไปสองร้อยตลอดเงี้ยทั้งวันทั้งห้าสนามเงี้ยเอ่อลุยหลุมลุยอะไรปั๊บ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 ไม่มียกเงี้ย เอ่อแต่ว่าถ้าคุณซื้อเหมือนกันสองแสน คุณวิ่งเฉยๆมันแค่ไม่ยุบเรียบๆเงี้ย ไม่รู้ผมไม่กล้าซื้อ คือผมผมให้ราคาเหมือนกันผมก็ให้ ห้าหกหมื่นก็พอแล้วแหละ หรือคุณวิ่งคุณก็วิ่งเขาวิ่งสองร้อยกว่าคุณก็วิ่งสองร้อยกว่าคุณวิ่งเท่าไหร่ห้าร้อยเหรอสี่ร้อยเหรอทำไมแพงขนาดนั้น
เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่อาร์มนะครับ ช่วยพาทัวร์นะฮะ รถ Rally Group A นะฮะ ดูว่ามันจะต่างจาก E-Car หรือ Evolution ยังไงบ้างอ๋อ
รถตัวนี้เป็นรถนำเข้าทั้งตัวนะครับ อี โว สาม แล้วก็ผม สั่ง อะไรของ รถรถแข่งแรลลี่โลก Group A สมัยปี เก้าห้า มาใส่นะครับ
อ่าฮะ
นี่เป็นอะไหล่มือสองของรถแข่งจริง
ครับ ครับใช่ครับ
โอ้ ครับ
เครื่องเกียร์เกียร์หก speed นะครับเอ่อเฟืองท้ายทั้งหมดเลยครับ ก็ก็เลยเป็นเป็นรถ Group A เคยแข่งครับ ครับผมข้างใน
ๆอืม
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพอดีว่ารีบทำมาให้อาจารย์
ไอ้ถังนั่นคือกล่องนั่นคือถังน้ำมันนะฮะ
ถัง ถังฉีดน้ำครับถังฉีดน้ำอินเตอร์ครับ
อ๋อถังฉีดน้ำ อ๋อ
เวลาเวลาเราวิ่ง หนักๆเนี่ยเราต้องการความแรงคงที่ ไม่ไม่ให้เหี่ยวลง
อ๋ออันนี้คืออินเตอร์น้ำ
ครับฉีดได้ประมาณสิบนาที
อ๋
อ๋อ
stage ที่เราต้องวิ่งยี่สิบนาทีเลยเราก็เราก็จะพึ่งพึ่งน้ำฉีด
อ
อืม
โอเค
อินเตอร์ ครับ
ได้ข่าวว่ารถแรลลี่เนี่ยถังน้ำมันเล็กมาก
ถังน้ำมันเล็กมาก ประมาณห้าสิบครับ
ห้าสิบลิตร
ครับ
หรือห้าสิบกิโลเมตรหมดฮะ
ห้าสิบลิตรครับห้าสิบกิโลเมตรถ้าอัดหมดครับ
โอ้ ไม่เล็กนี่ แล้วทำไมบอกว่าห้าสิบกิโลอัดหมด หมดจริงๆเหรอเนี่ย
เอ่อถังถังเนี่ยครับ ช่วงที่ลงหลุมเนี่ยมีมีแค่ช่วงนี้นะฮะ
อ๋อ
ครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณเอ่อสามสิบสี่สิบสี่ห้าสิบไม่เกินห้าสิบครับผม
โอ้ โอ้ถังน้ำมันรูปร่างแปลกนะฮะ ธรรมดารถยนต์ทั่วๆไปนี่ถังน้ำมันจะอยู่ใต้เบาะ
ใช่
ถัง safety
นะ แต่อันนี้เนี่ยยกมาอยู่ข้างนอกเป็นมันเป็น safety นะฮะ
ครับเวลาที่เราเกิดเกิดเราโดนหินโดนอะไรใต้ท้องหรือโดนเศษหินเศษไม้เนี่ย มันจะไม่ทำถังน้ำมันเรารั่ว
อ๋อ
หรือแตก ครับผม
อืม
โอเค
บางทีอินเตอร์หรืออะไรเราก็เขาก็หลบไว้ตรงกลางหมดนะฮะ เรายอม บางครั้งเสียสละไฟหน้าซ้ายไฟหน้าขวาแก้ม ขอให้เราชนะแค่นั้น
อืม
โอเค
ครับผม
เพราะว่ารถที่ไปวิ่งใน การแข่งเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องมีพวกเนี้ย ไฟหน้าอะไรเงี้ย
เฮ้ยต้องมีเปล่าฮะ
ผมเคยเห็นรถของคาตาโอกะนะครับ ตัวตัวนี้เหมือนกันสีดำคว่ำเละเลยฮะ
อ่า
ที่หนึ่ง overall เข้า
อ๋อ
<laughs> อ่า
คือตีลังกาเข้าเข้าไปเส้นชัยเหรอฮะ
ไม่เขาคว่ำมาก่อน รถนี่แบบยับยุยี่เลยแต่แต่เป็น
<laughs> อ๋อแต่วิ่งได้
อ่าแล้วเป็นที่หนึ่ง overall ก็คือชนะ
โอ้โห
Group A ตัวอื่นมาด้วย
โอเค
รถไม่ดับแต่วิ่งได้
อืม
ครับ ให้เครื่องเครื่องเขาล็อกอีกทีเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยหกเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ของบริษัทบริษัทอ่า Extract Engineer นะครับ สมัยก่อน Group A เนี่ยมันเกียร์ตัวนี้มันไม่มี synchromesh นะครับ แล้วก็เฟืองมันจัดมากหกเกียร์เนี่ยเราใช้ประมาณร้อยยี่สิบก็ ก็ขึ้นเกียร์เกียร์หกแล้วครับ แล้วก็แช่ไปสองร้อย
อ๋อไม่การไม่มี
จัดมาก
synchromesh นี่ ทำให้เทคนิคการขับต้องทำยังไงบ้างฮะ
การถ้ารถไม่มีเอ่อเกียร์ไม่มี synchromesh เนี่ยตรงตรงปลายตรงระหว่างเกียร์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกฟันฟัน dog ฟันหมาครับเขาเรียกฟันเหมือนฟันเลยฮะมันจะประกบกันเกียร์ต่อเกียร์ เอ่อแล้วมันจะไม่มีการหยุดมันจะหมุนตลอด เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าเข้าให้ไม่เสียหายไม่ถูเนี่ยเราต้องเข้าเร็วมากปั้ง ติดไปเลย ปั้งไปติดกับตัวอื่นเลย ถ้าเราเข้าช้าแบบแบบเกียร์ Group N เกียร์รถบ้านนะฮะมันก็จะขูดคึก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 ฟันก็จะหล่อฟันหล่อเราก็จะเข้าต่อไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเปลี่ยนยกชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ครับคือคือต้องบอกว่ารถ
ม
Group A เนี่ยต้องขับกระโชกโฮกฮาก
อืม
เกียร์ต้องเข้าแรงจะเข้าแบบรถบ้านค่อยๆเข้าไม่ได้ ต้องปั้งปั้งเข้าไปเลย แล้วเฟืองเฟืองหมาจะไม่เสียหายนะครับครับเกียร์เกียร์ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีระบบคลัตช์เอ่อมันมันมีคลัตช์แต่มันไม่ใช้คลัตช์มันสามารถเข้าเกียร์ได้เลย เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งขับพวงมาลัยซ้ายเนี่ยมือขวาเขาจะแข็งแรงนะครับ แขนขวาทุกคนแข็งแรงอยู่แล้ว บางทีเขาไม่ต้องเหยียบคลัตช์เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่เหยียบเขาจะโยกได้เลยเหมือนเหมือนกับว่าแขนเขาเร็วเพราะมือขวาทุกคนถนัดอยู่แล้วในโลก แต่ถ้าเราขับพวงมาลัยขวาเนี่ยเราใช้มือซ้ายเข้าเกียร์เนี่ย มือซ้ายเราจะอ่อนแอนิดๆมันจะไม่เร็วเท่ามือขวาครับผมผมของวิธีขับของผมเลยต้องเหยียบคลัตช์เพื่อเอาเท้าเนี่ยยันเหมือนยันพื้นไว้แล้วโยกมือไปข้างหน้าเหมือนกับช่วยค้ำยันเวลายืนนะครับ เอ่อผมผมขับสไตล์นั้นผมผมยังไม่ปล่อยเพราะว่าเพราะว่าพอพอพอผมปล่อยคลัตช์ปุ๊บผมโยกนี่มันจะรู้สึกช้า มันจะช้าแต่ถ้าผมเหยียบปุ๊บปั้ง
อ๋อ
คือมันเป็นสวิตช์ของผมนะครับผมขับมาผมเลยต้องขับอย่างนั้นก่อน
แล้วเอ่อล้อและยางอะไรต่างๆของรถพวกนี้เนี่ยมันต่างกับรถถนนรถบ้านยังไงบ้าง
เป็นวิธี ล้อเหรอครับมันมันก็เน้นล้อสิบห้าอยู่นะครับเพราะว่ามันต้องการเนื้อยางที่ไปซับกับหลุมนะครับต้องการเนื้อยางที่เยอะ
อ่า
ก็ก็ยังเป็นล้อสิบห้าส่วน
อ่า
เอ พี นั่นก็เป็น เอ พี เต็มที่ที่แม็กสิบห้าแข่งนี้ใส่ได้
อ๋อคือเบรกนี่เป็นของ เอ พี ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วยางนี่เป็นยางที่เขาเรียกว่ายางแรลลี่เลยป่ะฮะ
ใช่ยางนี้ผมซื้อมาปีสองพันผมซื้อมาร้อยเส้น ร้อยสองร้อยเส้นเออผมซื้อทีประมาณสองสามแสนน่ะเออก็เก่ามากแล้วก็ก็ไม่ได้แข่งเพราะเขายกเลิกก็
ร้อยเส้น อ๋อ
เลิกเลิกตามกัน
อ๋อไอ้คำว่า
ครับ
Group A เนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรยังไงบ้าง
คือกรุ๊ป ตอนแรกก็เป็น Group B สมัยก่อนมันแรงมากพอเป็น Group A ก็ให้ลดลดเอ่อแรงม้าเหลือสามร้อยจากห้าร้อยเหลือสามร้อยก็เบาลงมาหน่อยแต่วิ่งกันจริงๆเนี่ย ก็ยัง ก็ยังแรงน้อยกว่า Group B แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมามาเปลี่ยนเป็น
อืม
WRC นี่พยายามจะลดแรงม้าให้ความปลอดภัยสูง ก็เลยยกเลิกรถ Group A สร้างเป็นรถ WRC คือคือความเร็วปลายเขาจะด้อยกว่าตัวนี้
โอ
ที่ผมเห็นมันวิ่ง้กันแค่ร้อยแปดสิบเองไอ้นี่มันตอ้นคอลินวิ่งตอนทอมมี่วิ่งสุดกิโลนี่โอ้มันแช่มันไปมันมันมันปีนตัวเองบนลูกรังได้ถึงสองร้อยอะลูกรังที่ไม่มีอะไรเกาะ
โอ อืม อืม
มันต้องถีบอย่างเดียวถีบตัวเองขึ้นได้สองร้อย torque มันสูง
อืมแล้วเครื่องตัวนี้หน้าตาเป็นไงดูเครื่องหน่อยไหม
เครื่อง สี่ จี หกสาม นะครับที่ ที่ สั่งยุโรปทำสเปคสเปคที่พี่ๆพวกพี่ๆทอมมี่เขาขับกัน ปากเทอร์โบก็เป็นปาก Group A ครับปากสามแปด
อื
ปากสามแปดพอมาเป็นรถ
ม
Group S ต่อมาก็กลายเป็นปากสามสี่แล้ว
นี่อันอันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่นะคือเอ่อน้ำมันเพิ่มของโช้ค
อ๋อนี่คือสับแท้ง
ฮะฮะ
โอ
น้ำมันเพิ่ม้ อัดแก๊สเข้าไปหน่อยให้ให้มัน ให้ลูกโป่งมันดันดันน้ำมันให้มันไม่ไม่ไม่นิ่มเกิน
อื
ครับ
มคือข้างนอกนี่ก็ดูเหมือนกับเครื่อง สี่ จี หกสาม ธรรมดาแต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ไส้ที่ปรับให้ทนทาน
ครับ
น่าจะเน้นทนทานมากกว่าไหมรถแรลลี่
คือคือถ้าถ้ารถ Group N ผมเรียกรถรถแต่งทั่วไปว่ารถ Group N นะรถ Group N เนี่ยจากญี่ปุ่นมาเนี่ยหรืออังกฤษหรืออะไรก็ตามเขาพยายามจะแต่งเครื่องให้แรงเพราะว่ารถเอ่อที่โรงงานเขาสร้างเกียร์มาแบบว่าเฟืองท้ายมา
อ่า
limit ให้เป็นรถบ้าน ให้ยืดยืดยืดแต่ไอ้พวกนี้ไม่สนละไอ้
คือตีนปลายเพราะนั้นต้องเยอะใช่ไหม
ตีนปลายเยอะขึ้นช้า
อ่า
ไอ้นี่ตีนปลายก็เยอะเหมือนกันเขาแก้เฟืองท้ายแต่ตีนต้นเร็วจัด ส่วนเครื่องผมเคยเคยดูเครื่องเขาดูข้างในมันไม่มีอะไร มันมันเน้นแบบเครื่องหลวมๆให้บูทเยอะ
โอ้โห
แต่มันวิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้มันวิ่งมันวิ่งด้วยเกียร์ เหล็กอย่างเดียวเหล็กเหล็กดัน
อืม อื
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีขาย
ม
ญี่ปุ่นก็ไม่มีขาย ยุโรปก็
อ๋อเหรอคืออันนี้เครื่องที่ทำมาอันนี้คือเป็นเครื่องที่ถอดมาจากรถแข่งเลยใช่ไหม
ครับ ขอซื้อขอซื้อมาจากรถแข่งเลยครับ
อ๋อ แล้วคนถ้าคนธรรมดาขับมันจะขับยากไหมรถคันนี้
ขับยากครับ เกียร์อาจจะพังเลย
อ๋อ
เพราะว่าคุณไปเข้าแบบเหยียบคลัตช์เข้าช้าๆนะ มันก็ปัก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 เข้ากักแกกกักกักกัก
อ๋อ
แก๊กแก๊กพอไปสักสี่ห้าวันก็หรอครับ
มันเหรอ
ไม่ติดไม่ติดครับเข้าไม่ติด
อืมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้กูไปลองนั่งดูเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าพิษสงอานุภาพของมันเป็นอย่างไรนะฮะ
โอ้โห จะฉี่แตกไม่รู้นะ
ฟังแค่ฟังแล้วกลัวไหม
จะฉี่แตกหรือเปล่าไม่รู้
เออไปไปขี้ก่อนเลยไหม <laughs> โอเคไปแล้วครับ
หาไปครับเอาละครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ใน Mitsubishi Evolution สาม นะครับ รถแข่ง Group A ปี เก้าห้า รู้สึกว่า ตอนนี้เราอยู่ในสนามปทุมธานีสปีดเวย์
ครับ
สนามเนี้ยมันก็มีทั้ง track แล้วก็มีทั้งสนาม drift
ครับ
แล้วรถขับสี่ไงครับ มัน drift ได้ไหมครับ
ยากนิดนึง
ยากนิดนึง
ยากนิดนึงแต่แต่ มันไม่ได้ drift ด้วยการปั่นนะมันมัน drift ด้วยการไหลเข้าโยนเข้าเบรกเข้า
อ่า อ๋อเหมือนกับ เหมือนกับใช้โมเมนตัมของรถโยนเข้าไป
ใช่ ใช่
อ๋อ แล้วเรามีเทคนิคในการขับ รถแรลลี่เนี่ยครับ ยังไงให้เร็วครับ
เอ่อ ที่ผมไปเรียนมา เขาเขาเขาจะใช้การควบควบคุมเบรก
ใช้การควบคุมเบรก
เบรก
อ่า
อ่า เบรกเนี่ยเราเราจะปรับปรับให้รถเนี่ยเปลี่ยนองศาได้
โอ้ ครับ
ครับเราก็ใช้เบรกเข้าไปก่อนให้เปลี่ยนองศา
อ่า ครับ
แล้วเราก็กดออกแค่นั้นเอง
อ๋อ ก็คือใช้แรงของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวขับให้มันออกไปแต่เอาเบรกเนี่ย
ครับ
รวมกับพวงมาลัยให้รถมันหมุน
ครับ
อ๋อ โอเค ชักเริ่มอยากรู้แล้วครับว่าเป็นยังไงฮะ พี่อาร์มจัดให้ดูหน่อยฮะ
โอเคเราวิ่งเลยนะ
วิ่งเลยฮะ
โอเค
โอ้ โอ้
เนี่ยนี่เบรก
ว้าว โอ้ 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 โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้
เข้าใจยัง
โอ้ โอ้ย สุดยอด โอ้มันมากมันมากมันมากครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณอาร์มนะครับ
ครับ ครับ
ที่ให้เกียรติ Car Culture Thailand ได้มา สัมผัส ประสบการณ์นะครับนั่งรถแรลลี่ในสนาม drift โอ้โห
แต่ว่าว่าเขาในรถเขาไปกันยังไงเนาะ
โอ้สุดยอด
ผมแข่ง ตอนผมแข่งวันละ สองร้อยโลอ่ะผมต้องใส่ตลอดหมายความว่าช่วงละสิบช่วงละยี่สิบ
โอ้โห
รวมแล้วสองร้อยผมต้องใส่ตลอด <laughs> เวลาต้องน้อย
โอ้ my god โอ้ยสุดยอดมากครับขอบคุณพี่อาร์มครับผม
ที่สุด
โอ้ครับผมเอาชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ Car Culture Thailand ด้วยวันนี้ผมกับคุณอาร์มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมอาร์มครับ
สวัสดีครับ
ผมขับ Lancer Evo สาม Evolution Group A ครับ